ซื้อน้ำใหม่เด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้เพิ่นสิมีบุญเดือนสี่นะพี่น้องบุญกองแกบ
เข้าไป เขาสิเฮ็ดเป็นนั่นโลกแบบนี้ให้
กำลังเตรียม
ไปขอมาที่น้ำสภา
ได้ซำนี้ก็พอแล้วเนาะสาวเนาะ
บุญกองแกบเดือนสี่นี่เพิ่นกำลังเตรียมงาน
ได้ซำนี้เขาก็พอแล้วเอายับคุณมาทางในแน่ฮะ
วัฒนธรรมบ้านเฮานี่แหละ
นี่
เพิ่นถ่ายรูปจับเจือถ่ายจับเจือนะเออถ่ายเลยล่าเอ้ย
<laughs>
เพราะว่าสิ
บุญกองแกบบุญกองแกบ
ให้เอ๊ะเป็นไว้เป็นข้อบัญญัติเลย
โอ้ย
ชาวบ้านเพิ่นกัน
แมวบ้านไอ้ต้นเนาะ
ได้เลย
สองบ้านเฮานี่สิเออ
ไก่เทิงก็ย่ามันมาหำ
เพราะว่าสองบ้านเฮาให้มันได้
เทิงก็ย่ามันดอกมันบ่เป็นหยังดอกย่าแม่บ่พอยังดอกมันอยากได้โต๊ะอันนี้แหละเฮ้ย นี่แหละเฮ้ยได้ละแฟนมัน อยากได้โต๊ะบ้านแฟน ได้ละแฟนมันเฮ้ย
ย่านย่านย่านห้าน
ได้ยินหรอ
เอาไปขาดตั้ง
เอ็ดเอ็ด
เต้นไป
ตั้งเลยนะ
เอ็ด
เต้นมา
แหละ
อะไรว่าเรื่อยมาเท้าที่นี่เอ็ดอันนั้นน่ะเอ็ดอันมาตรฐานมันจะได้โต๊ะ
บัดนี้หานพังซะละเนาะ
ยาวอ่ะยาว
เดี๋ยวยาวสิบอก
เออยาวเพราะว่าเขาเห็นจริงแล้วแล้วเขาจะเก็บไว้เข้าใจบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้สูงเนาะสิ
บ่บ่เอ็ดสูงซ้ำนี่แหละ
อืม
เอายาวเอ็ดมาเอายาวสองอันอันนี้ก็พอเลยฮะ
เย็นสูงอยู่
เออสองอันนี้ก็พอ
เอาแต่สาม สามสิบเส้น เออ
กำลังโซกันโซกัน
ฟังฟังฟังไง
ตั้งโต๊ะเตรียมพร้อมบุญกองแกบ
เฮ้ย
ปีสองแปดเอาสองตัว
ละป๋า
เป็นประเพณี
เอาขอบคุณมาให้
เป็นประเพณี
ประเพณีบ้าน ของสุดใจนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเขาเอ็ดแล้วมันแล้วขนาดนั้น
บุญบ้านพี่น้องเป็นคือกันอยู่บ่น้อบุญกองแกบโรงเลี้ยงนะคะโรงเลี้ยง
เออ ตัวอันประสานเอ็ดอันนี้ให้ยายมันที่ห้องเราเด้อทางนั้น
ภาษาบ้าวบ้านบ้านบ้านสุดใจก็ว่าว่าฮ้องว่าโรงเลี้ยงค่ะ
เองก็สิสุดพอดีของเองใจบ่
ว่าบุญกองแกบเพิ่นว่า
นี่ล่ะของเรา ใช่ความฝันนี่ล่ะ
เอามาหยังดอกจานนั่นน่ะ
มันมันบ่เป็นง่ายง่าย
เอามาเฮ็ดจั่งใด
จะไปฆ่าอยู่
เอาสิ
บ่เอาเป็นมาจุใส่กันนี่นี่นี่
เบิดแล้วแม่นบ่มันเบิดแล้ว นี่เพิ่นเตรียมพร้อมดอกจานเนาะ
อันนี้เราหันได้น้อยๆนี่ล่ะไอ้ไปให้เอาเบิดอะไรนำเมืองเออมันสวย
นี่ดอกจานนี่นี่นี่อันนี้ดอกจานเพิ่นไปเก็บมาเตรียมพร้อมเฮ็ดมาลัย
อืมมิดมันไหนใส่
<laughs>
มันบ่เป็นปุ่มมาก็อีแล้วมันเป็นปุ่ม
บุญประเพณีบุญเดือนสี่ แม่เพิ่นคูแล้วสะ
พวกกาจังซี่แหละสะอันนี้
สาดยางเห็นเนาะ
มัน
เฮ้ยตัวหากะมานี่โอ้เฮ้ย
แพง คือเอาไม่มากเอาไม่สะนี่มันรู้
เจ้าแม่ ห้องมันห่มแล้วแม่ผูก็ได้
มันติดท่งติดเสื้อ
ผู้ห่มๆแน่ผู้ช่วยเอ้ย
เก้าอยู่หลานนี่ก็ดีบ่เฮาเฮาเก้ามาก็จังซี่แหละ
เฮาก็ตามอันพันเออ เราเยอะไม่มีพวกละ
เอามาใส่รถยายเอามากันที่ไหนมันเออไว้โดนมันกับผู้พังหมดเออ
ไว้โดนมันกับพ้องเฮ้ย
อ่า อันนี้ไม่
เอา
เอ็ดนี่นะ
เนี่ยอันนี้มันติดส่งติดเสื้อได้นี่
นี่นะ
กันชาวบ้านนี่ล่ะ
มันก็ โอ้ยมันบ่แม่นอัน
บริจาคมากเลย
มื้อนี้เมื่อวานได้นี่ เออแต่ข้าวนั่นกู โอ้ย
โอ้น่ะ
อันนี้
แต่ข้าวได้ผลห้าบ่ทันได้เลี้ยงมาบ่เอิดบ่เอิดก็สิบแปดปีแล้ว
ข้าวต้องเป็นแม่บ้านผมติ
เออ เออแต่ข้าวเอ็ดน้ำลงครัวตั้งแต่สมัยนั้นพุ่นเอออัน
อืม
เอิดก็จนว่าเออ
ก็จะเข้าไปแพร่เข้าคนบ่เฮ้ย
กลัวหันอีกเพราะว่าอันตอนนั้นน่ะว่ามันไปจัดของก็ไม่แว่นอันเนี้ย
กำลังโซกันสาดเพิ่นซื้อมาหลายปีเพิ่นเว้าเสื้อนี่พี่น้อง
ยายตะม้อยอ่ะน่ะยายตะสะเนี่ยยายตะของเหียว่าจักถ้วยจักซาก
ซาวกว่าปีละเสื้อ
แซงอันน้าบ่ได้ไหม
แต่ข้าวอยู่กุดปู่เพ็ง เออได้ที่แล้วเฮ้ยเฮ้ยบาทนี้
มีอาหารอาหาร
บ่บ่ปีนทั้งเดียวขึ้นขึ้นบ่
แกงปลาซิวอ้าว
สร้างมันหนาวได้นะ
ต้องปีหรอกเอาเอา
มีสระขึ้นมาทับ
พุ่งมากันที่ได้ทางไหน
เออกระยามันคนละสีกระยาเอาเอาเอาเปียเปีย
มันงามเดี๋ยวเอาไว้
คันเว้าแล้วก็แล้วอย่าเว้าอะไรความ
ว่ายังว่าแล้วว่ะ
นี่
นี่เอาคือกันเนี่ย
เออเอา
แย่เข้าไปทั้งห้องแย่เข้าไปแย่เข้าไปนั่นน่ะ
ยัดเข้าไป
แย่แม่เอา
สาดไผสาดมันมานำหน่อยครับ
แม่สิลูกไปอย่างแต่เช้าแต่เช้า
เตรียมพร้อมเนี่ยกินเตรียมพร้อมเนี่ยกินบัดนี้
อุกอักเออ
เข้ามาทุกคน
บ่บ่มีสาดน้อยอยู่ฮะสาดน้อยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสินอนอยู่นี่ก็แล้วแต่เพิ่นเออ
มาตรงนี้ก็เลี้ยวเลย
อย่ายกดูหลาย ขี้เกียจดัก
คนมันแม่ม่านนอกนั้นแหละคือโซ่บ่ขึ้น
ป่านนี้ว่าเพิ่นบ่อ้วน
จะได้ละจักจะได้เมื่อไหร่อีก
กินข้าวแล้วจะห่อข้าวต้มแล้วมาห่อนี่ก็สบายเด้
ห่อข้าวต้มแล้วมันแซงแล้วไปทีล้างกระล่างมันแซง
สิโซ่ทางนี้ก็โซ่เลยบักกะดิ่งผู้ทีนี้ทำมาเป็นก็เข้าไป
ดอกไม้เอาบ่ได้ไปใครแน่เนาะปีนี้ บ่ได้ เปล่าโอ้โอ้โอ้เลยก็ได้ อืม
ห่อข้าวต้มแล้ว
บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกติ
แกงป่าแน่
เออไปให้กินข้าวแล้วจะดึงไป
หายลงไป
กินข้าวกินข้าวแล้วแม่บัดนี้
เห็นกันเด้อเพิ่น โอ้ยแห่งใจนี่เห็นยังกันเด้อ โอ้
แกงใส่อย่างนั้น มันคือน้ำใส่แต่มันคือบ่เอาใส่ใส่แต่ว่า
อ้าวมันก็ใส่แล้วเนาะมันบ่มียานาง
ได้กับบ่เว้า
มันบ่มีมันบ่มียานางเขาเบื่อ
บ่เว้า
เอามาพี่เหรอ เอามาตากแดดนะนะ
ไม่หยัง
ของ มันซุ่มมันบ่ดังได มันถึกแดดมันจัง
ค่อยเข้าใจเขาว่าตอง <laughs> ถามหากองแม่นเหรอเข้าใจว่าตอง
เอามาตากแดด
กองคันบ่คันบ่แห้งบ่ดัง
แห้งมันบ่ดัง แห้งได้แห้งดังกองฮะ
มันหนักเจ้าโจมบ่ได้เด้
อันไปหาใส่เสาเมื่อวานนี้ ไปหา
ไอ้เรื่องนั่นแหละ
เออ
เป็นจะบอกแรง ฮะบักแบงเหรออันนี้เด้สัน เฮ้ย
ว่าสิค่อยมา
อันเฮ็ดจะไหนใส่แม่ว่าจะไปหาเพิ่นอันจักคนสิเฮ็ดจังไดมาจะไหนแม่บ่ได้มายากใน
ว่าสิเข้ามาเมื่อวานนี้
อีติ มื้อหนึ่งสอง
จะมันบาทสองร้อยสองคนนะนะบ่ได้ธรรมดา เมื่อเช้านี้เอิ้นลุกเลยแม่อันไปแต่เช้าแต่เช้า
เป็นแม่ยายไปนั่งกินข้าวแล้ว
อันบักแบงมันเอาอันบักแบงก็ประตูเอา
เมนูก็มีลาบปลาแกงป่า
เอาอยู่เฮ้ย
เอาละแม่เป็นเอาเขาไปไล่อยู่ไหนตอนนี้เป็นเอาเขาไปไล่อยู่ในหมอของตรงน่ะเออ
ได้แอะมาแล้ว กินก็กินบ่กินก็ได้ไก่กาก็มีหลายอยู่
ลองกองบัดนี้ลองกองมันนะคะ เอาคือก็นั่งใส่ไปแม่หิวก่อน เอาลองกองลองกองมันนี่ ลองมันนะคะ กองแกะพระเจ้าใส่กล่องนะพี่น้อง ลองมันนะคะ เออดังดังดัง กองก็ดังอยู่
เออกินเลย
เอานี่เอาเอานี่ลุกนี่ไปทางไหนบ้าง
แม่ก็ได้เอามาแต่ใส่แซ่
มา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 เชิญเชิญ
เสิร์ฟ
เอากินข้าวลาบปลาบุญกองแกบค่ะพี่น้อง มามากินน้ำกัน มีลาบปลาพร้อม
โอ้ย
กินหลายขนาด ลาบปลาแล้ว
มาแล้ว
ลาบปลากายไม่เหรอ ลาบปลาเนื้อปลากาย
ซ้ำ
เอาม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 า
พี่น้องมาแซ่บ
มาเข้ามาเข้ามาเอาตาผู้ใหญ่
มาเลยมาเลย
กินหลายคนแซ่บเลยพี่น้อง
จักพี่เด้อพี่เด้อมา
ไปทางไหนคือแต่งโตปู้แท้น้อง
ไปพิจารณาบอกว่านั่งก่อนเฮายังพักอยู่
หลายคนแซ่บๆเลยจ้า มีน้ำเก๊กฮวยพร้อมสิ
แล้วพลังดี
เก๊กน้ำเก๊กฮวย
มากบา
เพื่อความสูงเอาซ้ำนี้บ่
ไป
ความสูงความยาวเนาะ
เออ
ทีนี้เขาน้ำกันแบบน้ำ
จะได้มันโดด
จนเฮาบ่ได้สิบริจาคไหมเนี่ย
เสือสิบเอ็ดตัว
ช่วยกัน
เออ
กันโบยะมาตั้งจึ๊กเอาแล้วก็แล้วก็ไม่มีเนาะเอาเว้าแม่ดีเลย
มาหลายๆคนแซ่บๆเลยพี่น้อง กินข้าวบุญประเพณีบุญเดือนสี่ค่ะพี่น้องบุญกองแกบ ห้องวัดลงเลี้ยงค่ะพี่น้องประเพณี
บ่เห็นแล้วก็ทุกประเดี๋ยวก็ได้กินดอกรอเลย
อ้าวที่แพ้นะบัดนี้
สามอันตอน
ได้อยู่ดอกจาน
เอากระปุกปลาแดกกูเอาตั้งไว้ให้นี่เลยแม่ไปนะแม่นี่
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ